ถ้าจ้างเอเจนซี่เตรียมเอกสารวีซ่าให้ เอเจนซี่ทำอะไรให้บ้างมาดูกันค่ะ มีลูกค้าหลายคนนะคะที่บอกตอนไปยื่นวีซ่าว่าแค่นี้หรอ เสร็จแล้วหรอ ทำไมไวจัง แน่นอนค่ะว่าหลายๆ ครั้งอาจจะดูไม่ยากนะคะ แต่เบื้องหลังการทำงานของเราเนี่ยก็มีขั้นตอนมากมายเลยค่ะ กว่าจะได้ยื่นเอกสาร หลังจากที่รับทราบและเซ็นสัญญาแล้วนะคะ ทางเราก็จะเริ่มเตรียมเอกสารของทั้งสองฝ่าย โดยที่ฝั่งเกาหลีเนี่ยก็จะดูแลเคสของสามีนะคะ ส่วนฝั่งไทยก็จะดูแลเคสของภรรยาค่ะ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเคสทั้งฝั่งไทยและฝั่งเกาหลีนะคะ ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่คนเดิมตลอดจนจบเคส ไม่มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะ ฝั่งไทยนะคะก็จะขอเอกสารสำคัญเพื่อใช้ในการดำเนินการต่างๆแทนลูกค้า นอกจากแปลและรับรองเอกสารแล้วก็จะมีการขอประวัติหนังสือเดินทาง ขอประวัติอาชญากรรมให้ ใบสมัครวีซ่านะคะ ก็ขอรายละเอียดเพื่อนำมากรอกเป็นตัวอย่างให้คุณลูกค้าไปกรอกตามค่ะ เอกสารที่ต้องแปลแล้วก็รับรองกงสุลนะคะ ถ้ามีแก้ไขทางเราก็ดำเนินการให้ ซึ่งขั้นตอนนี้จะเสียเวลามากๆถ้าทำเองนะคะ เพราะว่าถ้ามีผิดนะคะ ก็ต้องแปลใหม่ยื่นใหม่แล้วก็รับรองใหม่ค่ะ ในระหว่างนั้นนะคะ ถ้าลูกค้ามีปัญหาคุยกับสามีไม่รู้เรื่อง หรือว่าอยากให้ช่วยแปลอะไรก็สามารถบอกผ่านทางเราได้เลย เพราะเรามีล่ามคอยแปล คอยให้คำปรึกษาตลอดระยะสัญญาค่ะ ส่วนฝั่งเกาหลีนะคะ ก็จะมีการเตรียมเอกสารที่เยอะกว่า ทั้งการเช็ครายละเอียดเอกสาร กรอกข้อมูลใบสมัคร แล้วก็จะมีการเขียน story แนบแชท แนบรูปคู่ ซึ่งทางเราก็จะใส่แคปชั่นเป็นภาษาเกาหลีให้ด้วยนะคะ นอกจากเช็คเอกสารแล้วเนี่ย ทางเราก็จะมีการจองคิวอบรมโปรแกรมการแต่งงานกับชาวต่างชาติที่ตมให้ด้วย หลังจากเอกสารทั้งหมดเตรียมพร้อมแล้ว ทางเราก็จะมา recheck อีกครั้งค่ะว่ามีจุดไหนที่ต้องแก้ไข ก็ถ้ามีแก้ไขก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนจะนัดลูกค้ามายื่นวีซ่าที่สถานทูตเกาหลีค่ะ หลังจากยื่นเอกสารวีซ่าแล้วเนี่ย ทางเราก็จะคอยเช็คผลวีซ่าให้นะคะ เตรียมเอกสารสำหรับยื่นตมให้ หลังจากเข้าไปเกาหลีแล้วเนี่ย ก็จะมีการจองคิวอบรมทำบัตร Resident ให้ด้วยค่ะ พร้อมกับเตรียมเอกสารสำหรับยื่นขอบัตร Resident ให้ด้วยนะคะ หลังจากลูกค้าได้บัตร Resident แล้วก็หมดหน้าที่ตามสัญญาค่ะ ถ้าใครอยากให้เราช่วยเตรียมเอกสารและไม่อยากมาปวดหัวหรือมาเสียเวลาเดินทางนะคะ ก็ติดต่อเราตามเบอร์โทรนี้ได้เลยค่ะ มีทั้งเบอร์ไทยและเบอร์เกาหลีเลยนะคะ